สวัสดีค่ะ พลอยปราจีนบุรีนะคะพลอยนายหน้าปราจีนบุรีนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับแปลงสองไร่สี่สิบแปดตารางวานะคะ แปลงสองไร่สี่สิบแปดตารางวานะคะ ข้างหน้าของพลอยนี้นะคะ ตรงนี้นะจะเป็นถนนสาธารณะนะคะหกเมตรนะ ถนนสาธารณะหกเมตรนะคะ ถนนจะยาวตั้งแต่เนี่ยทางเนี้ยยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ แปลงนี้อยู่เกาะมะไฟนะคะ ถนนอของที่ดินนะคะ ถนนของที่ดินจะอยู่สองฝั่งของแปลงที่ดินเลยนะคะ จากทางนู้นนะคะ มาผ่านหน้าแปลงมานะคะ แล้วก็จะยาวไปทางนู้นนะคะ ออกเส้น เส้นซอยของเกาะมะไฟนะคะ แล้วก็ ถนนจากที่รถของพลอยจอดอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะนะคะ ทั้งหมดสองไร่นะคะ สี่สิบแปดตารางวานะคะ จะเป็นที่นานะคะ ที่นาต่ำกว่าถนนประมาณหนึ่งเมตรนะคะ ส่วน ที่ดินเราจะให้ดูนะคะ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้ อย่างที่พลอยยืนอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ถ้าหันหน้าไปหาที่ดินนะคะ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้นะคะ มองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวจะหันมุมให้ดูนะคะ นี่นะคะ แปลงที่ดินจะเป็นแบบนี้นะคะ แปลงที่ดินจะเป็นแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสองไร่สี่สิบแปดตารางวานะคะ ที่ดินสวยนะคะ ที่ดินสวยคือแบบ มีน้ำไฟเรียบร้อยเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ มีน้ำไฟมีเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้เป็นแปลงที่ดินนะ ที่เราต้องการขายนะคะ ตรงนี้สอง ไร่สี่สิบแปดตารางวา ขายยกแปลงเลย ในราคา แปดแสนบาทเท่านั้นค่ะ สองไร่สี่สิบแปดตารางวา ขายยกแปลงเพียง แปดแสนบาทเท่านั้นนะคะ แปดแสนบาทเท่านั้นนะคะ ที่ดินก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ดินจะประมาณนี้นะ ที่ดินหน้ากว้างนะคะ ถนนสองฝั่งของที่ดินนะ ถนนหน้าที่ดินแล้วก็ถนนข้างๆที่ดินนะคะ หน้าของแปลงที่ดินจะกว้างมากค่ะ แต่ทีนี้เราไม่สามารถเดินเข้าไปวัดได้เนื่องจาก บ้านข้างๆนะคะ หมาดุมากนะคะ ถ้าสนใจ ชมที่ดินนะคะ สองไร่ สี่สิบแปด ตารางวายกแปลง เพียง แปดแสน บาทเท่านั้น สนใจชมที่ดินติดต่อพลอยปราจีนบุรี ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง เจ็ดศูนย์หกเก้า แอดไลน์มาได้หรือโทรมาได้ทันทีนะคะ ถ้าสนใจมาชมแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ